เอ๋ยกอเอ๋ย
กอ
กอไก่
ขอ
กอไข่
อยู่
อยู่ในเล้า
ถอ
ขอขวด
ของ
ของในเล้า
ของเรา
ของเรา
อ่ะคออ่ะเร็วๆสิลูกคอ
คอควาย
เข้า
เข้าในนอ
เข้านา
เข้านา
คอ
คอคน
ขึง
ขัง
คอ
ชอเชอ
คอละ
คอละครัง
ข้าง
ข้าง
คอละคัง
ข้าง
ข้างฝา
ข้างขวา
งอ
งองู
ใจ
ใจกา
จอ
จอจาน
ใช้
ใช้ดี
ชอ
ชอชิง
ตี
ตีดัง
ชอ
ชอโช
ชอ
ชอช้าง
วิ่ง
วิ่งหนี
ซอ
ชอโช
ล่าม
ล่ามที
ชอ ชอกะ เชอ
แล้วก็เธอ
คู่
คู่กัน
ยอ
ยอหญิง
โส
ทอผ้า
ดอ ดอชะ
ดาดาดา
สวม
สวมพัน
ตอปะ
ตอวตาม
หุน
คุณหัน
ถอ
ขอ
ถอฐาน
ตอฐาน
เข้า
เข้าในนอง
เข้าในนอง
เอาไอ้น้อง
ทอนางมน
จำนะไอ้น้องอยู่นะ
ทอนางมน
ทอเงินโท
หน้า
หน้าขาว
ทอ
ทอ
ทอผู้
ถอถอไม่ใช่ทอ
ทอ
ทอผู้เท่า
ทอผู้เท่าเดิน
เดินย่อง
นอ
ตอ
นอเนน
นอเนน
ไม่นำ
ไม่มอง
ดอ
โดเด็ก
ท่อง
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 ท่องนิมนต์
เก่งตอ
ต่อเต่า หลังตุง
ถอ
ทอถุง
แบก
แบกขน
ทอ ทอทะ
อาหาร
อด
บทชน
ทอ
ทอ
ทอทง
ทอชง
คน
คนนิยม
คนนิยม นอ
อยู่นั่นแหละ
นอหนู
ขวัก
ขอควาย
บอ
บอใบไม้
ทับ
ทับ
ทับอะไร
มันรู้
ทับถม
ทับ ผม
E A B C อ่ะ
ปอ
ปอ
ปออะไรลูก
บอปลา
ตา
เอาซอฟเฟล
ปลา
ปอปลาตา
ตากลม
ผอ
ผาพึ่ง
ทำ
ทำ
ทำอะไร
ทำ
ทำรัง
ทำลำ
ฝอ
ขอผา
ทน
ทนชน
ทนทาน
ทนชาน
พอพาน
พอพาน
วาง
วางตั้ง
ฟอ ฟอ
อพันสะอาดจัง
เก่ง พอสำ
โอ้ยปวด
พอสำ เร็วๆจะจบแล้ว พอสำ
ทอดพัง
กลาง
กลาง
กลางใบ
กลางใบ
มอ
บอใบไม้
มอ
มอ
มออะไร
บอ
มอม้า
มอม้า
คึก
คึกขัง
คึกค่ะ ยอ
ยอ
ดูอะไร ยอยักษ์
ยอยักษ์
เขี้ยว
เขี้ยวใหญ่
เออ รอ
รอเรือ
พาย
พายไป
รอ
รอลิง
ไต่
ไต่
ไต่ราว
ไต่ราว
วอ
วอแหวน
ลง
ลุง
ลงยา
ลุงยา
สอ
ชอชลา
เงียบ
เงียบเหงา
สอ ลือ
ตลชี
หนวด
หนวดยาว
สอ
รอเชื้อ
ดาว
ยาว ยาวนอง
หอ
หอหีบ
ใส่
ใส่ผ้า
รอจุ
โอลา
ภาค
ผ้า
ภาคพยอง
ผ้าพยอง
อ
อ
ออ่าง
อ่าง
เนือง
เนืองนอง คอยคู่ตาโต
บ๊ายบาย